สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่ายสุปูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะพี่น้องก็มาพอกันในรอบเที่ยงเนาะจ้ะกินข้าวกินน้ำแล้วก็มาเบิ่งแนวทางดีๆกันเด้อจ้า สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของเด่นหนองบัวเนาะจ้ะต่อด้วยแนวทางแม่นขั้นเทพตกท้ายด้วยแนวทางของหมาน้อยคอยรักเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุปูสุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของเด่นหนองบัวกันก่อนเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะจ๊ะเพิ่นก็ให้เข้า สามตัวบนนะจ๊ะนั่นก็คือสี่ห้าสามพี่น้อง ให้เข้าตรงๆเลยให้ตัวเด่นมาที่หลักสาม ให้สามตัวมาที่สี่ห้าสามก็ให้เข้าตรงๆนะจ๊ะสำหรับแนวทางของเด่นหนองบัว เฮากลับไปเบิ่งต่อกันที่ สิบหก สิงหาคมกันต่อเลยจ้ะซึ่ง เด่นหนองบัวเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้ะ แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบหกงวดนี้เพิ่นก็ให้เด่นบนไปที่หลักเจ็ดพี่น้องเด้อเด่นบนเจ็ดจ้ะสายวิ่งสายรูดมากกระจัดไปเด้อพี่น้องเด้อหลักเจ็ดเนาะจ้ะจุดสามตัวที่เพิ่นให้มาก็คือหกเจ็ดสี่แล้วก็แปดสองเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อหกเจ็ดสี่และแปดสองเจ็ดให้มาสามตัวสองหางเนาะจ้ะต่อด้วยแนวทางสองตัวเนาะจ้ะให้ไปที่เจ็ดสี่แล้วก็สองเจ็ดจ้ะแนวทางสองตัวบนเด้อพี่น้องเด้อเจ็ดสี่และสองเจ็ดก็อย่าลืมขึ้นเหนือล่องใต้นำเด้อพี่น้องเด้อการพลาดการตกรถเนาะจ้ะ แนวทางของเด่นหนองบัว ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางแล้วจ้ะนั่นก็คือแนวทางของ แม่นขั้นเทพจ้ะ ซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาสามสิบเอ็ดกรกฎาคมเพิ่นก็ให้เข้าเลขท้ายสองตัวล่างแล้วจ้ะนั่นก็คือหนึ่งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อแนวทางแม่นขั้นเทพเฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันต่อนะจ๊ะเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเลขเด่นงวดนี้เพิ่นให้ไปที่หลักแปดนะจ๊ะงวดนี้เด่นแปดเด้อพี่น้องเด้อสำหรับชุดสองตัวที่ให้มาก็ได้แก่ศูนย์แปด หนึ่งแปด สองแปด แปดแปดและเก้าแปดเด้อพี่น้องเด้อศูนย์แปด หนึ่งแปด สองแปด แปดแปดและเก้าแปดเด่นแปดจ้าสายวิ่งสายรูดมากกระจัดไปเด้อจ้าหลักแปดแนวทางของ แม่นขั้นเทพจ้ะ ลองตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะแนวทางชุดสุดท้ายพี่น้องนั่นก็คือแนวทางของหมาน้อยคอยรักเนาะจ้ะ แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมซึ่งก็เป็นแนวทางสามตัวบนเนาะจ้ะเพิ่นให้มาสามตัวสี่หางนะพี่น้องเด้อนั่นก็คือสามเจ็ดเก้า สามแปดเก้า สามเจ็ดศูนย์ และสามแปดศูนย์จ้ะ สามเจ็ดเก้า สามแปดเก้า สามเจ็ดศูนย์และ สามแปดศูนย์แนวทางของหมาน้อยคอยรักสามตัวบนเด้อพี่น้องเด้อใจมักก็จัดไปโหลดเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันที่ชุดสรุปบนกันต่อเด้อจ้ะชุดสรุปบนหมาน้อยคอยรักเนาะจ้ะ ซึ่งเพิ่นก็สรุปบนให้ไปที่เจ็ดเก้าแล้วก็แปดเก้าเด้อพี่น้องเด้อตัวเน้นเพิ่นเนาะจ้ะชุดสรุปบนเน้นไปที่เจ็ดเก้ากับแปดเก้าต่อด้วยตัวร่องนั่นก็คือเจ็ดศูนย์แล้วก็แปดศูนย์เด้อพี่น้องเด้อร่องเจ็ดศูนย์ แปดศูนย์เน้นสองตัวบนเจ็ดเก้า แปดเก้าจ้าแนวทางหมาน้อยคอยรัก ไปเบิ่งต่อกันที่ชุดสรุปล่างกันต่อเลยจ้ะ ชุดสรุปล่างเพิ่นก็เน้นให้ไปที่เจ็ดหนึ่งกับเก้าหนึ่งนะพี่น้องเด้อชุดสรุปล่างเนาะจ้ะสิบหกสิงหาคมเน้นเจ็ดหนึ่งและเก้าหนึ่งต่อด้วยตัวร่องให้ไปที่หกหนึ่งกับแปดหนึ่งจ้ะร่องหกหนึ่งกับแปดหนึ่งนะพี่น้องเด้อชุดสรุปล่าง ไปต่อกันที่อีกหนึ่งชุดเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นชุดสรุปล่างเช่นเดียวกันเนาะจ้ะเน้นให้ตัวเดียวแขนๆเนาะจ้ะนั่นก็คือเจ็ดหนึ่งนะพี่น้องเด้อเน้นนักแขนแขนเลยเจ็ดหนึ่งเนาะจ้ะมักก็จัดไปโหลดพี่น้องเด้อจัดไปหนักๆเนาะจ้ะสำหรับเลขนี้เน้นให้สองตัวหางเดียว เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อขึ้นเหนือล่องใต้เนาะจ้ะกันพลาดการตกรถนำเด้อพี่น้องเด้อ แคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะบ่ว่าจะเป็นแนวทางของเด่นหนองบัวเนาะจ้ะซึ่งให้เข้าสามตัวบนเนาะจ้ะสี่ห้าสามแล้วก็แนวทางแม่นขั้นเทพหมาน้อยคอยรักแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเนาะจ้ะแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจั่งสิถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนนะจ้าแล้วจั่งกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า